โอเค สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึง จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับในส่วนของ Project Life Cycle นะครับ หรือวัฏจักรของการทำโครงการนะครับผม โอเค จากกราฟตัวนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของแนวแนวตั้งนะครับ ในแกนในแกนตั้งเนี่ย จะเป็นในส่วนของค่า level of effort ก็คือเป็นค่าความพยายาม คืออะไร หมายถึง อ่ะ คือเป็นค่าที่จะบอกถึง ความสำเร็จในการในงานในงานนั้นๆนะครับ ก็คือยิ่งยิ่งยิ่งสูงเนี่ย ก็แสดงว่ายิ่งมีความสำคัญต่อโครงการนะครับ มันคือเป็นส่วนสำคัญของโครงการนะครับ และในส่วนของแกน x นะครับ หรือแนวนอนเนี่ย ก็จะเป็นในส่วนของ time frame นะครับ ก็เป็นระยะเวลาทั้งหมดของการทำโครงการนะครับ ตั้งแต่สตาร์ทนะครับ จนถึงสิ้นสุดนะครับ end ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลองมาดูภายในนะครับ ภายในนะครับ กราฟตัวนี้นะครับ หลักๆเนี่ยก็คือแบ่งเป็น สี่ ช่วงนะครับ คือแบ่งเป็น สี่ stage นะครับ จริงๆแล้วก็อย่าง Project Life Cycle เนี่ยมีมีเยอะเลย <laughs> มีหลายสำนักนะครับ ที่คือหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปจากเนี้ยก็มี แต่รวมๆแล้วเนี่ยก็คือยังมี สี่ stage ประมาณอย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิมนะครับ แค่เหมือนเขาน่าจะอยากสร้างความแตกต่างอะไรเงี้ยครับ เขาก็เลยอาจจะดีไซน์ออกมาให้มันดูหน้าตาที่มันเป็นเอกลักษณ์ของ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 สำนักนั้นๆเองอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ คราวนี้มาต่อกันก็อ่ะในสี่ stage เนี้ยที่เราเห็นเนี่ย ในสี่ stage เนี้ยที่เราเห็นเนี่ยหลักๆเนี่ยก็คือ stage ที่หนึ่งเนี่ยก็เป็นในเรื่องของ defining นะครับ คือเป็นช่วงของการ อ่า การคิดนะครับ เป็นกระบวนการเริ่มต้นเลยของการที่จะทำโครงการนะครับ แล้วก็ stage ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการ planning นะครับ ความสำคัญของมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ ก็คือ เพิ่มขึ้นมาอีกจากในเรื่องของกระบวนการคิดนะครับ คือคิดจบแล้วก็มาทำแผนต่อ ส่วน stage ที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของ executing เป็นเรื่องของการดำเนินการและ การ monitor นะครับ พอมา stage สุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการส่งมอบ delivering นะครับ ก็คือเป็นช่วงที่โครงการต้องจบแล้ว ถ้ามองจาก ความสูงนะครับ ก็คือในช่วงของการดำเนินการเนี่ยจะมีส่วนที่เป็นความสำคัญที่สุด คือเป็นความพยายามสูงสุดและ มาถึงจุดนี้เนี่ย ก็คือ ถือว่าลง คือลงงานไปเต็มที่แล้ว ไม่มีถอยนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาพิจารณาทีละ stage อ่ะ อย่าง stage ที่หนึ่งเนี่ย เรื่องของ defining เนี่ย ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนประกอบของมันเนี่ย ก็คือจะมีเรื่องของการกำหนดเป้าหมายนะครับ ที่จะไปถึงเป้าหมายเนี่ย คือการ goal เนี่ย การกำหนดเป้าหมาย หมายความว่า อ่ะ โครงการนี้เราจะ ก่อสร้างหรือออกแบบเนี่ย ให้ final สุดท้ายแล้วเนี่ย เป็นอะไร อย่างที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ย อย่างเช่นอ่ะ เป็นโรงพยาบาล เป็น อ่า เป็นห้างสรรพสินค้า เป็นศูนย์การค้า เป็น อาคารชุดพักอาศัย หรือเป็นสำนักงานครับ อันนี้คือกำหนดที่นี่นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของเป็นการกำหนดในเรื่องของสเปคนะครับ รายละเอียดงาน ต่างๆที่จะมี นะครับ เป็นข้อมูลเนี่ยในการที่จะใช้ออกแบบหรือเป็นข้อมูลจาก user จริงๆ ที่ที่จะต้องใช้ ใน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 โปรเจกต์นี้นะครับ ส่วนอ่าส่วนข้อที่สี่ของของของใน step ที่หนึ่งใน stage ที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะมีของเรื่อง อ่า responsibility นะครับ ก็เหมือนเป็นการกำหนด ผู้รับผิดชอบนะครับ สำหรับ โครงการนะครับ คือเหมือนเป็นการที่เป็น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 การ ตั้งต้นทั้งหมดนะครับ ที่จะเริ่มทำโครงการนะครับ อย่างเช่นในส่วนของ response เนี่ยอาจจะ เจ้าของโครงการแต่งตั้งใครเพื่อเป็นตัวแทนนะครับ หรือว่าจ้างมืออาชีพอย่างอ่ะ ซี เอ็ม ขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการ คัดเลือกผู้ออกแบบนะครับ เพื่อเข้ามาทำการออกแบบ ในโครงการโครงการนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็น stage ที่สอง stage ที่สองเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการ planning ทั้งหมด นะครับ ถ้าสังเกตอย่างที่อธิบายไปนะครับ level of effort เนี่ยก็จะมีความสำคัญเพิ่มขึ้นและ มีความพยายามเพิ่มขึ้นและ นะครับ ส่วน planning มีอะไรบ้างครับ ก็มีในเรื่องของการออกแบบตัว schedule of work นะครับ เป็น แผนงานนะครับสำหรับที่จะใช้ในการ control นะครับ มีการกำหนด budget นะครับขึ้นมาหลังจากที่ได้มีการกำหนดสเปคแล้วใน stage ที่หนึ่งนะครับ ทรัพยากรต่อไปเป็นเรื่องของทรัพยากร ทรัพยากร จะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะต้องมีการ เตรียมนะครับ ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแรงงาน เรื่องของวัสดุ เรื่องของเครื่องจักร และอื่นๆนะครับ ที่จะต้องใช้ในการสนับสนุนนะครับ ในการทำงานนะครับ ข้อสี่นะครับ ในส่วนของงาน planning เนี่ยก็จะมีเรื่องของการประเมินความเสี่ยงต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ ปัญหาที่จะอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตนะครับ และข้อห้าก็เป็นในเรื่องของของ staff นะครับ ที่ต้องวางนะครับ ที่ต้องวางตัวต้องกำหนดนะครับ เพื่อให้เพียงพอนะครับ เพราะทุกส่วนเนี่ยคือมีผลกับเรื่องของต้นทุน มีเรื่องมีผลในเรื่องของคุณภาพงานนะครับ แล้วก็มีเป็นผลในเรื่องของ เวลานะครับ ระยะเวลาที่เรา ต้อง ทำให้มันแล้วเสร็จ ตามกำหนดนะครับ พอมาถึง stage ที่สามนะครับ stage ที่สามเนี่ย ก็จะเป็น stage ที่สำคัญนะครับ ถ้าจะเป็นถ้าเรียกว่า stage ที่สามจะเป็นในเรื่องของการดำเนินงานแหละ เป็นในส่วนของ construction phase แล้วครับ ใน stage ที่สามเนี่ย ก็คืออะไร ก็ในช่วงของการดำเนินการเนี่ยก็จะมีอะไรบ้าง ก็ต้องมีในเรื่องของการมอนิเตอร์ถูกไหมครับ การ control นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Status Report ต่างๆนะครับ ในเรื่องของอ่ะอย่างตัวที่สองเนี่ยเขาเรียกเขาเขาพูดถึงเรื่องของการ change นะครับ เรามาสังเกตนะครับ จุดตัดระหว่าง stage ที่สองและ stage ที่สามเนี่ย จุดตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ย เป็นจุดเหมือน เขาเรียกอะไรครับ เหมือนกับ หัวเลี้ยวหัวต่อของโครงการ หมายความว่าอะไร ในทางทฤษฎีเนี่ย เมื่อมาถึงจุดนี้ มันควรจะ มันควรจะ คือทุกอย่างอะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ concept เรื่องของการวางแผนพวกนี้ มันควรจะนิ่งได้แล้ว นะครับ ถ้าถามว่าตรงนี้เนี่ยยังไม่นิ่งเนี่ย ถ้าเกิดยังไม่นิ่งเมื่อไหร่เนี่ย มันจะมีผลต่อในเรื่องของ time cost quality ที่เรา ที่เราพยายามที่จะ control มันอยู่นะครับ คือ ตรงจุดตัดตรงนี้ต้องนิ่งได้แล้ว เรื่องของการเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ย ต้องต้องให้น้อยลงแล้ว ต้องไม่มีแล้ว เพื่อทำให้ในเรื่องของ budget แล้วก็ในเรื่องของอื่นๆนะครับ ไม่มีผลกระทบ นะครับ ต่อมานะครับ เมื่อกี้ก็ได้พูดไปแล้ว ในการมอนิเตอร์เนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของของ status progress นะครับ เรื่องของการเปลี่ยนแปลงควรจะต้องไม่มีและหรือมีก็คือน้อยที่สุดนะครับ คุณภาพงาน ก็ต้องมีการ ตรวจสอบนะครับ control กันอยู่ในช่วงนี้เหมือนกันนะครับ forecast นะครับ forecast ก็เหมือนกันนะครับ เป็นต้องมีการประเมินล่วงหน้านะครับ คือก็เหมือนกับมีการวางแผนล่วงหน้าครับ คราวนี้ในส่วนสุดท้ายนะครับ stage สุดท้ายเนี่ยพอเราทำงานมาเนี่ย จนถึงช่วง จะปลายนะครับปลายของของโครงการและ ในช่วงปลายของโครงการเนี่ยสิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ยคือโครงการก็คือก่อสร้างเนี่ยก็ ใกล้แล้วเสร็จแล้วนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมเนี่ย ก็น่าจะเป็นเรื่องของการส่งมอบงานนะครับ ก็จะมีเรื่องของการ train ลูกค้าอ่ะการ train ลูกค้า ก็เหมือนเป็นการ training อะครับ ว่าโครงการของเราเนี่ยมีลักษณะอะไรยังไงคือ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  training ให้กับตัวของ ผู้ใช้นะครับผู้ใช้อาคาร หรือ user ครับที่ต้องเข้ามาดูแลนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นเรื่องของ transfer document นะครับ transfer document ก็คือเป็นเอกสารที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ที่ ที่ได้ดำเนินการมานะครับของโครงการอย่างเช่นอ่ะถ้าตามสัญญาก็จะบอกว่าอ่ะต้องมีการส่งคู่มือนะครับ เมนวลคู่มือ แบบ as built นะครับ test report ต่างๆนะครับคือทุกอย่างอ่ะถ้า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 ที่ผมทำเนี่ยก็คือจะส่งทุกอย่างเลย test report ก็ต้องส่ง supplier list ทุกอย่างอะครับมองว่า ถ้าเรา ถ้าเราเป็น เป็นลูกค้าเราควรจะต้องได้อะไรบ้างแล้วมันก็เคลียร์ด้วยสำหรับเราคือเราเป็นคนส่งงานเราส่งให้ครบทุกอย่างเลยเพื่อลดปัญหาแบบการที่ลูกค้าต้องมาขอข้อมูลเราภายหลังพวกนี้มันจะได้จบไปเลย นะครับ ในในในครั้งเดียวจะได้ไม่มีปัญหานะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะสะดวกจะง่ายต่อการที่ลูกค้าเนี่ยจะรับงาน รับรับงานเราเนี่ยเพื่อให้เราเนี่ย เบิก progress หรือเบิกผลงานงวดสุดท้ายเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นการอันนี้อ่าอันนี้คือ release release resource นะครับแล้วก็ release staff ตัวเนี้ยเมื่อถึงช่วงปลายโครงการเนี่ยอย่างถ้าเราเป็นผู้รับเหมานะครับ หรือเป็นเป็นคนที่ดูแลโครงการนี้อยู่เนี่ยช่วงปลายเนี่ย เราอาจจะต้องมีการ transfer มีการปล่อยทรัพยากรอย่างเช่น staff หรือ วัสดุก็จะเข้าน้อยลงแล้วถูกไหมครับ แล้วก็ต้องมีการส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องก็ต้องคืนสำนักงานใหญ่หรือต้องเคลียร์ออกจากโครงการพวกนี้ครับ คือเป็นการปล่อยออกเพื่อลดค่าใช้จ่ายนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของของโครงการของเราเองนะครับ ส่วนข้อที่ห้านี้ก็สำคัญครับ ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของ บทเรียน ที่ ได้ จากการทำโครงการโครงการนี้ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรบ้าง นะครับ ที่ เราทำแล้วมันมีปัญหาและเรามีการแก้ปัญหาอย่างไรเพื่อ ใช้ ในการ เขาเรียก ระมัดระวังในการทำโครงการต่อไป นะครับ อันนี้ก็ รวมๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่ะส่วนต่อไปอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ก็เป็น Project Life Cycle เหมือนกันครับ แต่ทีเนี้ยจะมองเป็นในส่วนของเรื่องของการ บริหาร ทรัพยากรนะครับ บริหารทรัพยากร ถ้าเรามองเนี่ย กราฟเนี่ยจะโด่งเลยในช่วง stage ที่สามอย่างที่เราอธิบายไปเมื่อกี้นี้ คือเป็นช่วงของการทำโครงการก็จะใช้เงินสูงที่สุดนะครับ ช่วงต้นโครงการก็ จะใช้น้อยนะครับ เรื่องของการวางแผนก็ยังใช้น้อยอยู่เพราะมันจะมีแค่ในส่วนของ document นะครับ กับพวกเหมือน ค่าบริการต่างๆ ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็น consult หรือในเรื่องของ ดีไซเนอร์นะครับ ก็จะมีเป็นแค่เพียงค่าบริการกับ document เอกสารต่างๆ ไม่ได้เยอะมากอะไร นะครับ ก็จะมาเยอะในส่วนตรงกลางนี่แหละครับ ที่ต้องมีการใช้ทั้งคน เงินเครื่องจักรนะครับ แล้วขั้นตอนวิธีการนะครับ การ management ส่วนที่สี่ก็เป็นช่วงปิดโครงการครับ ทุกอย่างก็น้อยลงหมด release ออกทั้งหมดนะครับ เพื่อเตรียมส่งงาน ส่งมอบงานนะครับ อันนี้ก็เป็น คอนเซปต์คร่าวๆ คือจากตัวนั้นเอามาแปลงเป็นตัวนี้ นะก็จะเป็น Roman curve เดียวกัน ก็จะประมาณนี้นะครับ